ดีค่ะ วันนี้เรามาสระผมนะคะ กิจกรรม สระผมเด็กๆ
ถ้าอยากได้หัว
เป็นยังไงลูกสระเข้าไปเลย
เวียนนะ
กำจัดเหานะคะ
อาดาพอนะบอ น้ำมันต้องเหลือ
เปิดน้ำมาเลยค่ะ เปิดน้ำมา เดี๋ยวมันเข้าตานะคะ มันจะแสบ สนุกสนานค่ะ ชอบค่ะ
เขาจะ
อากาศก็ยิ่งร้อนนะคะ
เรียกเอง
สระผม
เร็วๆหน่อยนะจ๊ะผมหนูจะแห้ง
นี่คนนี้สระแล้ว คนนี้นี่สระแล้ว
เลย
สระเรียบร้อยแล้ว คนนี้นี่
เป็นไฟสระเรียบร้อยแล้ว
น้องอนุบาลก็เป็นคนถือน้ำให้นะคะ อันนี้พี่ป.1นะคะ พวกที่เหาเยอะๆ
ไปด้วยนะ
พี่ก็ลงมาช่วยสระให้นะคะ หลับตาหน่อยนะคะ น้ำทำไมมัน เอาน้ำทำไมไม่ไหลล่ะลูก
มันไหลนิดเดียว
มันไหลนิดเดียว <laughs>
เยอะ
น้ำมันไหลไหม
น้ำไม่ไหลเยอะค่ะ มองที่พ่อแผ่ค่ะ
ซีดูซิมันเป็นอะไร
ปีดใส่เสย
เออ มันออกหรือยัง แสดงว่าน้ำหมดแล้วนะ วิ่งไปเปิดหน่อยสิคะ
กูไม่ได้ซื้อเกอร์ เจกูจะได้
อันนั้นสระเสร็จแล้ว
มาหาน้ำเอาผ้าแผ่มาโปะใบกดมาเห็นเขา
ซีเปิดไปเปิดน้ำไปลูกมา วิ่งไปเปิดน้ำ
ซันซิวดิเขาซันซิวเอาซันซิว ซันซิวเอาซันซิว ก็ทำไปเอาซันซิวใส่
อ่ะเร็วๆวิ่งหน่อยค่ะ
เขาไปเอาซันซิว ใช่ลุงยุกเหรอใช่ลุงเอาซันซิวมาแล้ว ไปเก็บวี่ให้ยังดีดี ไปเก็บวี่
อ้าวสระเข้าไปค่ะ
เยอะเกิน ไม่เป็นไร ไม่ใช่ลุงน้ำผู้คัน
มาดู สระผมเสร็จก็มาดูเหานะคะ ผลลัพธ์ของเหา อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
แต่ตอนนี้เสียอุ่น
เสื้อเปียกหมดแล้ว
นางรัก คอยดูฉันจะสารให้แกอุ่นเหมือนโตเลย ยี่ราอะไรยี่รา
เป็นไง สบายหัวไหม
ค่ะ
ถ้าสระเสร็จแล้วก็ดีขึ้น นี่ก็มีนะคะ ดูซิ
คุยอะไรพี่ตัวเด็กกูจะมา อะไรต่อ ได้กูเท่าอื่นเลยกูจะก็อื่นเป็นคือใช่ลุง
มีอยู่นะคะ
พ่อเธอค่ะ
แตกเนาะ ตับเลยนะ
เอ็ดพวกแมงก็อันดามาที่ อาตองมาแล้ว ไม่อยากเอาก็ได้
นี่เราทำ
อาตองไม่น้ำ
ทุกวันพุธสระผม เช็ดให้มันแห้งเด้อเช็ดให้มันแห้ง อ่ะพอก่อนนะคะพอก่อน
นี่
เรียบร้อยแล้ววันนี้